أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในรายการตัฟซีร อิบนิกะษีร พี่น้องครับในตอนที่แล้วเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงเล่า ถึงเรื่องราวของบันีอิสรออีล นะครับเนี่ยมัดต่างๆคือเป็นการต่อเนื่องเล่ามาหลายอายะมากแล้วนะครับอยู่ในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ นะครับเล่าถึงเนี่ยมัดต่างๆความโปรดปรานต่างๆความสะดวกสบายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับพวกเขาแล้วก็การทรยศของพวกเขาไอ้ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย นะครับทำไมต้องเล่าด้วยล่ะ นะ เล่าทั้งหมดนี้เพราะว่าอะไรซูเราะตุลบะเกาะเราะห์นี่เป็นซูเราะห์ที่ ถูกประทานลงมาที่เมืองมะดีนะห์ แล้วยังไง ในเมือง มะดีนะห์ในตอนแรกๆเนี่ยพี่น้องมียะฮูดอาศัยอยู่ด้วย นะครับมียิวอาศัยอยู่ในเมืองมะดีนะห์ด้วย แล้วการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานอัลกุรอานมาเล่าถึงเรื่องราวของบันีอิสรออีลเลย นะครับ ให้ท่านนบีนี่มาบอกเลยว่าอัลลอฮ์บอกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เกี่ยวกับบันีอิสรออีลนะเพื่อเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงนำมาบอกเนี่ยคือสัจธรรมจริงๆมันคือเรื่องราวที่ บันีอิสรออีลหรือยะฮูดในเมืองมะดีนะห์เองเนี่ยรู้อยู่แล้ว นะรู้อยู่มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากับกลุ่มชนของเขาในยุคอดีตยุคนบีมูซาพวกนี้รู้ดีอยู่แล้วเวลานบีมุฮัมมัดเอามาเล่าเหมือนกับเราเนี่ยมีคนมาบอกว่าเป็นนบี แล้วก็มาเล่าเรื่องอะไรเรื่องบรรพบุรุษของเรา เล่าละเอียดเลยเหมือนกับที่เราเคยรู้มาเราก็จะรู้เลยอ้าวแล้วคนคนนี้รู้ได้ยังไงเรื่องพวกนี้ ก็แสดงว่ามันเป็นวะฮีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆกุรอานถูกประทานจากอัลลอฮ์จริงๆนี่คืออะไรนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ในอัลกุรอานมีเรื่องราวของ นะครับชนยุคก่อนๆนั้นมากมายเพื่อที่จะมายืนยันกับคนยุคปัจจุบันนี้ว่า กุรอานนี้มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเพราะฉะนั้น นะครับเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเพื่อที่จะให้บันิอิสรออีลนั้นมั่นใจว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นนบีจริงๆไม่ได้แอบอ้าง นะครับไม่ได้อ้างนู่นอ้างนี่อยู่ๆก็อุปโลกสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นนบีไม่ใช่ นะครับแต่เพราะอะไรได้รับการแต่งตั้งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆอ้าวเรามาดูอะไรเรื่องราวของพวกบันิอิสรออีลต่อ เสร็จแล้วนะครับในตอนที่แล้วเนี่ยบันิอิสรออีลขอให้อัลลอฮ์เปลี่ยนอาหารให้หน่อย นะเบื่อแล้วนะครับกินอะไรนะกินอันมันวัสซัลวามีน้ำดื่มมาเนี่ยนะแค่อะไรนบีมูซาเอาไม้ไปตีน้ำน้ำก็ออกมามีน้ำไหลออกจากก้อนหินมาให้ได้ดื่มกินกันทั้ง12กลุ่ม12ก๊กเนี่ย นะครับ มีอยู่12พวกดักจากบันิอิสรออีลเองเนี่ยได้ดื่มกินทุกพวกเนี่ยนะสบายขนาดนี้แล้วยังขอเปลี่ยน นะอัลลอฮ์ก็เลยอะไร เลยตำหนิพวกเขาโดยการตั้งคำถามว่าอัตัสตับดิลูนัลลซีฮุวะอัดนาบิลลซีฮุวะคอยร นะพวกเจ้าทั้งหลายจะเปลี่ยนนะจะเอาของที่มันมีอะไรมีคุณภาพต่ำกว่าแย่กว่า นะครับมาเปลี่ยนกับของที่ดีกว่าอย่างนั้นหรือ นะ เสร็จแล้วอัลลอฮ์ถามอย่างนั้นแล้วอัลลอฮ์ไม่ต้องการคำตอบแต่เป็นการอะไรตำหนิพวกเขาเสร็จแล้วอัลลอฮ์ก็สั่งอะไรอิฮบิตูมิสรอน นะครับพวกเจ้าทั้งหลายจงเดินทางไป นะครับเดินทางไปที่อะไรมิส เอาละตรงนี้ทำไมผมถึงไม่แปลคำนี้เพราะว่าอะไรในบรรดานักมุฟัสซิรีน นะครับในบรรดานักมุฟัสซิรีนมีความเห็นต่างกันในเรื่องของคำว่ามิสรอนตรงนี้ถ้าใครเรียนภาษาอาหรับนะ คำว่ามิส ถ้าเป็น อะไรนะเป็นมัมนูอะมินัสซอดแปลว่าอะไร อิฮบิตูมิสรอ ถ้าอย่างมิสรอนะครับเป็นอะไรไม่เป็นตันวีนมีสระเป็นอะไร เป็น มัมนูอะมินัสซอดไม่มีสระเป็นตันวีนเนี่ยมันจะหมายถึงเมืองอียิปต์ นะครับมันจะหมายถึงเมืองอียิปต์เลยแต่ถ้ามิสรอน เป็นอะไรเป็นนักกีรออิฮบิตูมิสรอนถ้าอ่านว่ามิสรอนมีสระเป็นตันวีนแปลว่าอะไรแปลว่าเมืองเฉยๆไม่ได้หมายถึงอียิปต์ นะครับอาจจะเป็นอียิปต์ก็ได้ไม่ใช่อียิปต์ก็ได้นะถ้าอ่านว่ามิสรอนเพราะฉะนั้นเอามาดูกะซาลิกะฮุวะมุนาวุน มัสรูฟุนมักตูบุนบิลอาลิฟ ฟิลมาซอฮิฟิอาอิมมะ อัลอุสมานียะห์นะครับท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรบอกว่าเขียนว่าอะไรเขียนว่ามิสรอนใส่อาลิฟมาด้วยการอ่านพลาด นะครับแล้วก็อะไรเป็นอะไรเป็นตันวีนถูกเขียนด้วยอาลีฟใน มาซอฮิบก็คือในกุรอานเล่มที่ท่านอะไรท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอัน ทรงที่ท่านอุสมานให้ใช้ให้บันทึกกุรอานอันนี้ขอเล่าย้อน นะครับย้อนหลังไปนิดนึง ย้อนไปที่อะไรสมัยยุคของท่านไซยิดนาอุสมานบินอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุอันฮุในยุคนั้นนะครับพี่น้องครับในยุคท่าน คอลีฟะห์อุสมานเนี่ยนะครับ อาณาจักรอิสลามเนี่ยได้แผ่ขยายไปกว้างพอสมควรแล้ว นะครับ จากยุคท่านอุมัรอิบนุคอตตอบนะครับยุคก่อนหน้านั้นได้พิชิตอะไรได้พิชิตอียิปต์ได้ทางด้านทิศตะวันตก ได้พิชิตเปอร์เซียได้ทางทิศตะวันออก นะครับแล้วก็อะไรพิชิตปาเลสไตน์ได้นะครับพื้นที่กว้างใหญ่มหาศาลแล้ว นะครับเสร็จแล้วเมื่อมาถึงยุคของท่านไซยิดนาอุสมานบินอัฟฟานเนี่ยพี่น้องครับ ด้วยอะไรด้วยกับขอบเขตของประเทศที่มันกว้างขึ้นอาณาจักรอิสลามที่กว้างขวางออกไปเนี่ยนะครับก็มีการอ่านกุรอานนำกุรอานเนี่ยนะครับก็จะมีการอะไรแต่ละที่เขาก็ต้องละหมาดมีอิหม่ามแต่ละหัวเมืองมีอิหม่าม ทีนี้ปัญหาก็คือว่าอิหม่ามแต่ละสถานที่เนี่ยอ่านกุรอานไม่เหมือนกันไม่เหมือนในที่นี้คืออะไรอาจจะนะครับกุรอานนี่มีทั้งหมด7รีวายะห์ นะครับคือคำเนี่ยอาจจะ เพี้ยนไปนิดหน่อยแต่ความหมายไม่ได้ต่างกัน นะครับเช่นอะไรเช่นในตอนที่แล้วที่เราเรียนกันว่าฟูมิฮาเนี่ย นะครับว่าฟูมิฮาท่านอะไรอิบนุมัสอูดบอกอ่านว่าซูมิฮาเลย อ่านไม่เหมือนกันเมื่ออ่านไม่เหมือนกันเนี่ยประชาชนก็เกิดความแตกแยก นะครับขัดแย้งกันว่าเอ้ยทำไมกุรอานนี่เรื่องสำคัญกะลามุลลอฮ์แต่ทำไมอ่านไม่เหมือนกันล่ะเวลาท่านอุสมานทราบอย่างนั้นนะครับท่านอุสมานก็ มีวิธีแก้ปัญหา ท่านอุสมานก็เลยสั่งรวบรวมบรรดาซอฮาบะห์ที่อะไรที่ท่องจำอัลกุรอานเนี่ยทั้งหมดเอามารวมกัน นะครับแล้วก็อะไรมาเขียน มุสฮัฟขึ้นมาใหม่ นะครับคือไม่ได้คิดเองนะท่านอุสมานไม่ได้คิดเองแต่เอาจากความจำของบรรดาซอฮาบะห์ที่จดจำอัลกุรอานเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเอามารวมกัน นะเอามาถามกันว่าอายะนี้อ่านยังไงยังไงยังไง แล้วก็ใช้อะไรสุดท้ายแล้วท่านอุสมานบอกว่าถ้าริวายะห์มันต่างกันภาษามันต่างกันนะครับให้ใช้ภาษาของกุเรชเป็นหลัก นี่ไงมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นคำว่าอะไรว่าฟูมิฮาถ้าพี่น้องชมในตอนที่แล้วเนี่ยที่เขาบอกว่าอะไรว่าฟูมิฮามันเหมือนมันแปลว่าอะไร แปลว่าในมันเป็นภาษา ของบานีฮาชิม แล้วท่านอุสมานก็ให้ใช้ภาษาของกูเรชนี่แหละเป็นหลักในการบันทึกอัลกุรอานเมื่อบันทึกเสร็จแล้วท่านก็อะไรเอาไป นะครับเอาไปแจกจ่าย นะเอาไปแจกจ่ายให้กับบรรดาหัวเมืองต่างๆเนี่ยแล้วก็สั่งว่าให้อ่านให้เหมือนกันให้หมดทุกเมือง นี่เป็นที่มาของอะไรมุสฮับอุสมานียะห์ที่พวกเราเวลาไปทำฮัจญีแล้วได้กลับมานั่นแหละพี่น้องนะมุสฮับนี้เขียนขึ้นตั้งแต่สมัยใครสมัยไซยิดนาอุสมานบินอัฟฟานนะครับพันกว่าปีแล้ว นะเขียนมาอย่างนี้แล้วก็ให้ใช้อย่างนี้มาตลอดนะครับไม่ให้เปลี่ยนแล้วนะเขาเรียกมุสฮับอุสมาน นะครับแล้วเราก็ใช้อันนี้มาเพราะฉะนั้น อันนี้คือที่มานะครับเสร็จแล้วท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็เลยมาบอกว่าอะไรเขียนว่าอิบิตูมิสรอนตรงเนี้ยบอกว่าเขียนไว้อย่างเนี้ยในมุสฮับของท่านอุสมานอิบนุอัฟฟาน นะครับวะฮุวะกิรออะตุลจุมฮูรบิศรฟ นะครับและการอ่านอย่างเงี้ยเป็นการอ่านของยุมฮูรคืออะไร คำอ่านของนักวิชาการส่วนใหญ่ที่อ่านว่าไงมิสรอนอ่านเป็นตันวีน นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ซุมมะตะวะกอฟิลมูรอติมาฮุวะ นะครับเสร็จแล้วเมื่อแปลว่ามิสรอนแล้วเนี่ยแปลว่าเมืองเมืองหนึ่งนะครับบรรดานักตัฟซีรอัลกุรอานก็เลยมามีปัญหาว่าแล้วตกลงมันเมืองไหนล่ะ นะคำถามก็คือว่าถ้าไม่ใช่อียิปต์เพราะว่าอียิปต์มันต้องอ่านว่ามิสรออิฮบิตูมิสรอแต่อ่านว่ามิสรอนเอาละยุมฮูดอุลามะนักวิชาการส่วนใหญ่บอกว่ามิสรอนแน่ๆ นะครับบอกว่าเมืองเมืองหนึ่งคราวนี้ปัญหาก็คือว่า แล้วมันเมืองไหน นะครับซุมมะตะวักอฟ ฟิลมูรอดอิมาฮุวะอามิสรอฟิรเอา มันหมายถึงเมืองอียิปต์ที่เป็นเมืองของฟิรอูนใช่หรือเปล่า อัมมิสรุนมินัลอัมซอดหรือเมืองไหนก็ได้วะฮาซัลลซีกอละฮูฟีฮินะซอด นะ เขาบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นที่น่าสังเกตนะต้องใช้การพินิจพิจารณาดูเหมือนกันนะครับส่วนแล้วท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็บอกว่าฮักกุอันนัลมุรอดุมิสรอน อันนัลมุรอดุมิสรุนมินัลอัมซอดนะครับสุดท้ายแล้วท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรก็บอกว่ามันก็คือเมืองไหนก็ได้สักเมืองหนึ่งไม่รู้ว่าเมืองไหนแหละแต่เป็นเมืองเมืองหนึ่ง นะครับ กามารุยาอานิบนีอับบาซินวะกอยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ มีรายงานมาจากท่านอิบนุอับบาสและก็ซอฮาบะห์ท่านอื่นๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับและความหมายของอายะนี้คือ วัลมานะอะลาซาลิกะลิอันนะมูซาอะลัยฮิสสลามยะกูลละฮุมฮาซัลลซีซะอัลตุมไลซะบิอัมรินอาซีซินบันฮุวะ กะซีรุนฟีอัยยิบะลาดิน เพราะว่าความหมายของไง ของคำกล่าวที่ว่าอิฮบิตูมิสรอนเนี่ยนะครับแปลว่า ถ้าอยากจะกินหัวหอมอยากจะกินกระเทียมอยากจะกินถั่วโฟนอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ ไปเมืองไหนก็มี ความหมายนี่คือความหมายที่อะไรเป็นการตำหนิด้วยว่าถ้าจะกินของพวกนี้นะเข้าเมืองไหนก็มีไม่ต้องขอต่ออัลลอฮ์ นะครับไม่ต้องขอไอ้สิ่งที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยมันดีอยู่แล้วทั้งมันทั้งซัลวานะครับมันดีอยู่แล้วแต่พวกเจ้าก็จะอะไรจะขออยากกินถั่ว อยากกินอะไรนะอยากกินบวบ นะอยากกินหอมอยากกินกระเทียมบ้างนะครับก็บอกว่าอะไรไปเมืองไหนก็ได้อิฮบิตูมิซอนไปเมืองไหนก็มีของพวกนี้นะครับนี่คืออะไรนี่คือความละเอียดอ่อนของอัลกุรอานพี่น้อง นะครับนี่คือความละเอียดของอัลกุรอานนะแค่บอกว่าจงไปเมืองเมืองหนึ่งท่านเองสั้นๆแต่นักตัฟซีรอธิบายเลยบอกว่าที่บอกว่าไปเมืองเมืองหนึ่งเนี่ยก็แสดงว่าไอ้ของพวกนี้มันของธรรมดา ของไม่ได้วิเศษวิโสอะไรเลย เข้าเมืองไหนก็มีไปไหนก็ได้นะไปกรุงเทพก็มีกิน นะครับนี่คืออะไรนี่คือการตำหนิพวกเขาโดยตรงนะครับพี่น้องครับเวลาของ ตัฟซีร อิบนุกะซีรในวันนี้หมดเวลาลงแล้วพี่น้องอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.